สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะแม่ส้มพาเพื่อนๆมาชมฝูงวัวฝูงควายค่ะเราชาวนาอยู่กับควาย <laughs> ที่บ้านจ้าที่บ้านสวนนะคะบ้านสวนที่กำลังสร้างนะคะก็จะมีวัวน้องวัวน้องควายดูสิแอบจ้องหน้าด้วยคือเป็นธรรมชาติแบบภูเขาป่าน้ำและลำไพเอ้ยภูเขาลำธารและ ไพอันกว้างใหญ่นะคะ <laughs> พูดไปพูดมั่วพูดตัวดูดิน่ารักมากเลยค่ะวัวเนี่ยคือดูวิ่งเล่นเหมือนหมาเลยควายน้อยวัวน้อยนี่มันน่ารักจริงๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราจะมากิน น้ำพริกมะขามเปียกค่ะเพื่อนให้ยอดมะลุม <coughs> ขออภัยนะคะแล้วก็ดอกแครมาค่ะเอาไปให้ที่ทำงานเนาะแม่ส้มก็เลยเอามาผัดกินกับ น้ำพริกมะขามเปียกทำง่ายมากเอามะขามเปียก แช่น้ำให้เปื่อยๆใส่น้ำตาลใส่พริกป่นปรุงรสชาติ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดตามชอบค่ะ อร่อย ดอกแคหวานมาก <coughs> หวาน <coughs> หอมนิดๆค่ะ แหนมค่ะ ห่อหมกชอบมากๆ ปลาสวายนี่ชอบสุดๆเลยค่ะ น้ำพริกเนี้ยเข้ากับหน่อไม้ต้มมากๆเลยค่ะ เสียงเครื่องบิน ยอดมะรุมแบบอ่อนเลย แบบเพิ่งงอก
ใครเอาก้านธูปไปไหนหมดเลย
ไม่ได้กินเลยผัดไก่ แม่ เดี๋ยวมันจะมีของมา
เอาตังค์ไว้เลยวางไว้
อยู่ในตู้กับข้าวตังอะ
เท่าไหร่อ่ะมันเท่าไหร่
1,000
จะได้รู้ไม่ใช่ค่าของ
หลายอย่างเลยอะไม่รู้อะจ่ายไปเถอะ
แล้วกี่อย่างอะ
สองอย่างมั้ง
บอกมาจะได้รู้
สองอย่าง ซื้อของ แล้วก็เมื่อวานนี้เขามาส่ง แม่ส้มไม่มีแอปโอนเงินนะคะ โอนเงินทางโทรศัพท์ไม่มีเลย ก็เลย ปฏิเสธไปให้เขามาส่งวันนี้ เวลาจะใช้เงินก็ กดทีละ200 300 500กดจนบัตร ATM แบบถลอกอะเพื่อนๆจ๋า กดทุกวันเนี่ย ไม่ได้กดเยอะนะ กดทีละ200 300 เอามาเยอะ ใช้เยอะ เอามาทีน้อยๆค่ะ จะซื้ออะไรจะได้ชั่งใจว่าเออตังในกระเป๋าไม่มีนะ ไม่ต้องซื้อ บังคับตัวเองไม่ได้ อร่อยมากเลยอะห่อหมกอะ ชอบไปเลยนะคะ